สามนิสัยที่ทำให้คุณเป็นนักขายที่ขายดี นิสัยแรกคือนิสัยของการรักษาคำพูด การรักษาคำพูดถ้าหากว่าวันนี้คุณรับปากอะไรกับลูกค้าไปแล้ว คุณจะต้องทำให้ได้ ถ้าหากว่าคุณทำไม่ได้ คุณจะต้องมีสิ่งที่จะมาทดแทนในสิ่งที่คุณทำไม่ได้นั้น และมาพร้อมกับคำว่าขอโทษ หากว่าคุณรับปากเขาไปแล้ว ถ้าคุณทำไม่ได้ คุณจะต้องยอมรับและยินดีที่จะรับผิดชอบสิ่งนั้น ไม่ว่ามันจะออกมายังไง คุณจะต้องยอมรับผลที่มันจะออกมาให้ได้ และนิสัยที่สองคือนิสัยตรงไปตรงมา นอกจากคุณจะรักษาคำพูดในสิ่งที่คุณบอกเขาไปแล้ว คุณจะต้องตรงไปตรงมาในสิ่งที่คุณพูดด้วย วันนี้ถ้าหากว่าคุณปิดการขาย คุณบอกว่า เอ่อ เขาจะต้องได้สิ่งนี้ สิ่งนี้ อะไรบ้างที่เขาไม่ได้ บอกเขาไปอย่างตรงๆเลย ถ้าหากว่าเขารู้จากเรามาก่อนล่วงหน้าแล้ว ว่าเขาจะไม่ได้สิ่งนี้ ลูกค้าก็จะเข้าใจ และลูกค้าก็จะไม่รู้สึกแย่กับเรา ถ้าหากว่าถึงเวลานั้นแล้วเขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาอยากจะได้ เพราะฉะนั้นเราบอกเขาได้เลยอย่างตรงไปตรงมาว่า อันนี้คือสิ่งที่เขาได้ และอันนี้คือสิ่งที่เขาไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแม้กระทั่งเราเองก็ชอบในเรื่องนี้ ชอบคนที่พูดตรงไปตรงมา ถ้าได้ก็บอกว่าได้ ถ้าไม่ได้ก็บอกว่าไม่ได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้มันก็จะเกิดขึ้นตามคำพูดที่เราพูดไว้เหมือนอันแรกก็คือการรักษาคำพูด แค่คุณมีสองนิสัยนี้คุณก็จะสามารถเป็นคนที่น่าเชื่อถือและคนที่ไว้ใจได้จากลูกค้าแล้ว และนิสัยที่สามที่นักขายควรจะมีคือนิสัยที่ชอบพัฒนาตัวเอง จริงๆแล้วการพัฒนาตัวเองอ่ะมันเป็นสิ่งที่ทุกๆอาชีพแหละที่ควรมี แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นนักขายแล้วคุณพัฒนาตัวเองทำให้ลูกค้าหรือว่าสื่อออกไปให้คนที่อยู่บนโลกออนไลน์ได้เห็นว่าคุณพัฒนาตัวเองอยู่เสมอสิ่งนั้นนอกจากเขาจะเชื่อมั่นและไว้ใจคุณแล้วเนี่ย เขายังจะเป็นคนเลือกคุณ ถ้าหากว่าวันนี้มีนักขายยืนเรียงกันอยู่ห้าคน แล้วเราเป็นลูกค้า เราจะเลือกนักขายแบบไหน ระหว่างสี่คนแรกที่เขามีความตรงไปตรงมา การรักษาคำพูด สองอย่าง แต่คนที่ห้า เขามีสองอย่างนี้ด้วย และเขามีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอด้วย คุณจะเลือกนักขายคนไหน เพราะฉะนั้นให้ทำมากกว่าคนอื่นเสมอ ทำให้ลูกค้าบนโลกออนไลน์เห็นว่าคุณเป็นนักพัฒนาตัวเอง และการพัฒนาตัวเอง มันไม่ใช่แค่การทำให้คนอื่นมองเห็นว่าเราเป็นคนที่พัฒนาตัวเองแล้วเขาจะเลือกเรา แต่มันเป็นการทำให้ตัวคุณเองเป็นคนที่ดีขึ้นด้วย รับรองว่าคนที่พัฒนาตัวเองในวันนี้จะเป็นคนที่ดีขึ้นมากกว่าคนที่ไม่พัฒนาตัวเองเลยในอนาคตอีกห้าปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะต้องมีสามนิสัยนี้ถ้าคุณอยากเป็นคนขายดี นั่นก็คือรักษาคำพูดตรงไปตรงมา และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ หากคลิปนี้ดีกดถูกใจและกดติดตามแพรไว้ กดแชร์หากว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนอื่น แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ